เอ้ยแม่งเขามานั่งกินกันแม่งเออ
ไปไปไป หวย
เออ แม่งเออแม่งเฮ้ยเอ้ยตีกัน เออ เอาดูดูดูครับ
ถ้าเขาตี
เนี่ย เออ
กูผ้ามึงตีคนมันเอาปะ
เอาลองมึง เออ มา
มึงเอาปะเดี๋ยวไอ้ผ้าตีคนนั้น
เออ เออ
มันมือยักเทีย
เอ้ย เออลองมึง
มึงเคยสอบยักเทียปะ
เฮ้ยลองมึงไอ้มันแล่นมาหนีมึงเออ เออ
ไปเว้ย
เออ
กูรำคาญ
เออ เออ
เว้ย
เออ ดูเฮียเอ้ยแม่งมากินเหล้าแม่งมาตีกัน เออ ไอ้หมวด เอาปืนมาดิ เออ <laughs> เฮียเอ้ย นี่แหละ เออ ตีกัน เออ ดูดิครับ เออ เอาดู เนี่ย ดูเนี่ยครับ เขามานั่งกินกันดีๆครับ เออแม่งสองกลุ่มนี่เออ
อันนั้นไม่คนสดดอก หามาออกมาเดียวเดียวกัน
เออ ดูนะครับ เฮียเอ้ยอ่ะไอ้กลุ่มนั้นก็พอกลุ่มนั้นครับเออ กลุ่มนี้ก็พอกลุ่มนี้ครับเนี่ย เออ